สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับจอวิกลินนะครับกับรายการ Trinity Today นะครับประจำวันที่ <coughs> 19 มิถุนายนนะครับผมก็ไปเริ่มกันที่ตัวของภาพตลาดสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับก็อาจจะปรับลดลงไปเพียงแค่เล็กน้อยนะครับผมก็ มีผลเรื่องของ FOMC ล่าสุดนะครับผมก็ทางเราก็ยังคงมองเป็นกลางนะครับสำหรับตัวของการประชุม FOMC นะครับก็การตอบรับในตัวของ Fed Fund Future เนี่ยก็ยังคาดว่า Fed นะครับน่าจะยังลดดอกเบี้ยอีก2ครั้งในปีนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่นัทน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับตัวของFOMC ที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ แต่เกิดไปดูเช้าเอเชียเช้าวันนี้นะครับในตัวของตลาดต่างประเทศในเอเชียแถบบ้านเรานะครับก็เปิดตลาดก็ติดลบกันมานะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของความกังวลในเรื่องของสงครามต่างๆนะครับรวมถึงตัวของเศรษฐกิจที่ดูเหมือนว่าน่าจะยังถดถอยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไปดู SET Index บ้านเรานะครับเมื่อวานนะครับก็มีในเรื่องของคลิปเสียงออกมานะครับก็ทำให้ตัวของ SET Index บ้านเรานะครับปรับลดลงไปกว่า 20 จุดนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับในเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับแล้วก็ตัวของทางพรรคภูมิใจไทยเองเขาก็มีการประกาศออกมาแล้วด้วยนะครับในเรื่องของ การออกจากตัวของรัฐบาลนะครับผมก็มองเรื่องของเสถียรภาพในตัวของรัฐบาลไทยนะครับก็ยังเป็นที่น่ากังวลนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เราอาจจะเห็นการยุบสภาเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับก็ยังคงต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์การเมืองในช่วงของ ช่วงถัดไปนะครับจะมีความรุนแรงขนาดไหนเหมือนกันนะครับก็ยังมองว่าเป็นความเสี่ยงของบ้านเราเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัวของ SET Index นะครับก็เมื่อวานก็ปิดไปที่19จุดนะครับก็ปรับลดลงมานะครับต่ำกว่า 1,100 จุดแล้วนะครับสำหรับตัวของ SET Index นะครับ ก็หวังว่าคงไม่ต่ำกว่า 1,000 นะครับก็แต่ก็มีความเสี่ยงเป็นไปได้นะครับสำหรับตัวของ SET Index บ้านเรานะครับเรื่องของสถานการณ์การเมืองยังคงเป็นปัจจัยหลักที่กดดันในตัวของ SET Index บ้านเราด้วยนะครับ ก็หุ้น 3 ตัวที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับ ก็ตัวแรกเป็นตัวของ PLANB นะครับผมในตัวของ PLANB เองเนี่ยเราก็ยังมองว่าตลาดก็ยังมองนะครับในตัวของกำไรปีนี้นะครับก็ยังคงมีการเติบโตนะครับในตัวของ out of home นะครับก็ยังคงมี demand ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เขามีการเพิ่ม capacity ในเรื่องของการโฆษณานะครับในเรื่องของ spot marketing เนี่ยเองก็ยังคง หนุนรายได้นะครับในตัวของ PLANB ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวของ PLANB นะครับผม PE ก็อยู่ประมาณ 17 เท่านะครับสำหรับปีนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นกลุ่มของตัวของโรงพยาบาลนะครับก็มองว่า ถึงแม้ domestic เองก็อาจจะยังย่ำแย่นะครับแต่ว่าโรงพยาบาลเองก็น่าจะเป็นหนึ่งใน defensive ที่ยังพอรับแรงกระแทกได้บ้างนะครับผมก็ในตัวของ BCH ที่เราเลือกมานะครับผมก็คาดว่า ในตัวของโรงพยาบาลใหม่นะครับก็น่าจะมีการพลิกเป็นกำไรได้2แห่งนะครับสำหรับที่เขามีการเปิดโรงพยาบาลใหม่ไปนะครับก็ช่วงของ ramp up period นะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับในปีนี้เองเนี่ยก็น่าจะมามีเป็นกำไรได้นะครับสำหรับโรงพยาบาลทั้ง2แห่งที่เขาเพิ่งเปิดไปนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็ช่วงของหน้าฝนนะครับช่วงของ high season เองนะครับก็คนเป็นโควิดเป็นไข้หวัดกันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็น่าจะทำให้ตัวของยอด OPD เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วในตัวของประกันสังคมนะครับก็เติบโตนะครับจากปีที่แล้วที่เป็นฐานต่ำด้วยนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับที่เราเลือกมาก็เป็นในตัวของ TMAN นะครับในเรื่องของSKU ต่างๆเองเนี่ยก็มีการ ส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับในตัวของ สินค้ายาแก้ไอแล้วก็ยาพ่นคอนะครับก็ขายดีตามฤดูกาลนะครับในช่วงของที่เป็นหน้าฝนนะครับคนเจ็บป่วยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการเพิ่มในตัวของสินค้า High Margin นะครับเป็นการหนุนผลกำไรนะครับก็ยังมองว่าปีนี้ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ Dividend Yield ก็อยู่ประมาณสัก 5-6% ด้วยนะครับสำหรับตัวของ TMAN นะครับก็เป็นหุ้น3ตัวที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาพบกับทางพี่นัทนะครับผมสำหรับภาพกลยุทธ์นะครับผม
ครับสวัสดี
พี่นัทสวัสดีครับผมโหเมื่อวาน
ครับชอบครับ <laughs> เข้มข้น
เซอร์ไพรส์
ครับก็ต้องบอกว่า <laughs> ตลอดทั้งวันนะฮะจริงๆตั้งแต่โอ้โหต้นสัปดาห์แล้วนะครับเรื่องของการเมืองไทยเราเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นประเด็นที่เราก็ให้น้ำหนักมาตลอดนะครับเราพูดมาเสมอนะฮะว่าเรื่องปัจจัยต่างประเทศเรื่องของ Middle East อะไรต่างๆเนี่ย Impact ที่มีต่อหุ้นไทยเนี่ยมันน้อยนิดมากนะครับแต่ถ้าดูในฝั่งของปัจจัยเสถียรภาพทางการเมืองของเราเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่มี Impact มากกว่า นะครับเพราะว่ามันจะกระทบหลายเรื่องนะฮะทั้งในเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยนะครับแล้วก็กระทบกับภาพเศรษฐกิจที่อาจจะมีการเปิด downside risk มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยพอมีประเด็นคลิปเสียงออกมาในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็มี การออก alert ทันทีนะครับในช่วงที่เซ็ตเนี่ยยังอยู่เหนือระดับ 1,100 จุดเนี่ยว่าดูทรงแล้วเนี่ย
น่าจะลด
1,100ก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็หลุดออกมาจริงๆนะครับเรามองว่า กลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยคงจะต้อง wait and see ไปก่อนนะครับเพื่อรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับปัจจัยเสรีภาพทางการเมืองเสรีภาพของรัฐบาลนะครับแนวรับไม่ใช่เรื่องสำคัญละตอนนี้นะครับเรามองว่าอยู่ที่ timing นะครับอยู่ที่ความชัดเจนมากกว่าถ้าความเชื่อมั่นกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยกลับไปลงทุนตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่านะฮะก็ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังกลุ่ม domestic ต่อไปนะครับเราคิดว่ากลุ่ม domestic play เหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ sensitive กับภาพของความเปราะบางนะฮะของปัจจัยการเมืองในประเทศเรานะฮะซึ่ง ก็อัปเดตเมื่อวานนี้นะครับสักเล็กน้อยนะฮะเกี่ยวกับ สองประเด็นหลักนะครับเมื่อวานนี้มีทั้งประเด็นคลิปเสียงของท่านนายกนะฮะแล้วก็ในช่วงหัวค่ำมีการ แถลงนะครับมีการ แถลงการของกลุ่มของพรรคภูมิใจไทยออกมาด้วยนะฮะซึ่งก็ประกาศถอนตัวนะครับออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้คงจะต้องมาดูต่อนะฮะเพราะว่ามีอีกถึง3พรรคนะครับที่เตรียมจะเข้าคิวแถลงท่าทีนะครับแถลงจุดยืนนะครับของพรรคเขานะฮะก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาด้วย นะฮะตรงนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า as of เมื่อวานนี้เนี่ยเสียงของรัฐบาลยังคงเกินกึ่งหนึ่งอยู่นะครับในสภาเนี่ยเขามีประมาณ260เสียงถ้าตัดภูมิใจไทยออกไป แต่ถ้า สามพรรควันนี้นะฮะถ้ารวมไทยสร้างชาตินะครับถ้าประชาธิปัตย์ถ้าชาติไทยพัฒนาเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนถอนตัวกันด้วยเนี่ยอันนี้จบเลยนะครับเสียงรัฐบาลเนี่ยจะไม่ถึงกึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งทันทีนั่นแสดงว่าไอ้เรื่องกฎหมายต่างๆที่เข้าคิวนะครับพรบ Entertainment Complex นะฮะพรบงบประมาณปี69 ต่างๆเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าน่าจะต้องมีความล่าช้านะครับหรือว่าบางตัวอาจจะแท้งไปเลยก็ได้นะครับด้วยพรบงบประมาณที่ล่าช้าเช่นนี้เชื่อได้เลยนะครับว่า นักทุนเองเนี่ยก็คงจะไม่ชื่นชอบนะฮะและก็น่าจะทำให้ภาพของเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะซึมตัวลงต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ติดตามต่อเนื่องนะฮะสำหรับปัจจัยการเมืองในประเทศนะครับ ส่วนปัจจัยต่างประเทศนะครับก็มีเรื่องของเฟดนะฮะเมื่อคืนนี้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผลการประชุมไม่ได้มีอะไร เซอร์ไพรส์มากนักนะฮะเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยด้วยซ้ำนะครับคงดอกเบี้ยเท่าเดิมนะฮะ dot plot ที่เราแนะนำให้จับตานะครับไม่ว่าจะเป็นค่า median หรือว่าค่าโหมดเนี่ยก็สำหรับปีนี้นะฮะทรงตัวนิ่งมากๆนะฮะอาจจะมีปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับในส่วนของปีหน้ากับปีถัดไปแต่เราก็มองว่าณวันนี้เนี่ยตลาดคงจะยังไม่ได้ไปโฟกัสกับปี 2 ปีข้างหน้ามากนักนะครับตลาดน่าจะโฟกัส pattern นะครับของอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มากกว่าซึ่งถ้าเราไปดูคาดการณ์ Fed Fund Futures ล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าทรงตัวนิ่งมากๆเช่นเดียวกัน นะฮะนักลงทุนก็ยังคงคาดการณ์ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับในระดับเดียวกันกับ dot plot นะฮะก็คือ2ครั้งในปีนี้เช่นเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะฮะปัจจัยเฟด นะฮะเช่นเคยนะครับเรามองปัจจัยต่างประเทศตอนนี้เนี่ย impact น้อยมากนะครับให้มาโฟกัสกับปัจจัยการเมืองในประเทศมากกว่านะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจไทยเราก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับภาพการส่งออกนะครับเดือนนี้ประกาศเร็วมากนะฮะแล้วสุดท้ายก็ออกมาค่อนข้างจะดีด้วย นะครับแม้ว่าเราจะตัดหมวดทองคำออกไปแล้วก็ตามเนี่ยการส่งออกในเดือนพฤษภาเนี่ยยังขยายตัวได้ถึง 17% กว่านะฮะถือว่าเยอะมากๆนะครับสาเหตุหลักก็อาจจะเป็นในเรื่องของการกลับมาเร่งส่งออกกันอีกครั้งนะคือเดือนเมษาเนี่ยมันซอฟต์ลงไปนะครับเพราะว่าถ้าจำได้เนี่ยมันก็มีเรื่องของความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับ reciprocal tax ที่รออยู่ในช่วงนั้นแต่พอต้นเมษานะครับ9เมษาเนี่ยทรัมป์ออกมาเวฟภาษีนี้90วันเนี่ยมันก็เลยทำให้ยอดออเดอร์นะฮะในส่วนของเดือนพฤษภาเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับก็เมื่อวานนี้เราออก alert ไปแล้วนะครับเราสรุปให้ดูแล้วว่าสินค้าประเภทไหนบ้างนะครับที่มีการส่งออกได้ดีเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อาจจะดูเหมือนเป็นแสงสว่างเล็กๆแล้วกันนะฮะในตลาดหุ้นไทยยามนี้นะครับในช่วงที่กลุ่ม domestic เนี่ยอาจจะโดนกดดันจากปัจจัยการเมืองอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มนี้ตลาดอาจจะยังมีการหยิบยกการเก็งกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานได้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชิ้นส่วนนะฮะอย่างเช่น Delta Calcom Hana KCE นะครับกลุ่มไก่อย่างเช่น GFPT นะฮะอาหารสัตว์เลี้ยง AAI ITC นะครับทูน่ากระป๋องอย่างไทยยูเนียนแล้วก็กลุ่มน้ำผลไม้อย่างเช่นโคโคโค่เป็นต้นนะครับ
นะครับผมก็สำหรับกลยุทธ์นะครับพี่นาก็ยังคงแนะนำ wait and see ไปก่อนนะครับรอ timing นะครับในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านการเมืองไทยนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักที่กดดันในตัวของ SET Index นะครับในเรื่องของปัจจัยภายนอกเองเรามองว่าเป็น เอฟเฟกค่อนข้างน้อยนะครับในวันนี้เองอาจจะมีการเก็งกำไรในตัวของกลุ่ม Export ได้นะครับเมื่อวานตัวเลขส่งออกออกมาค่อนข้างดีนะครับในตัวของ Delta Hana KCE Calcom GFPT TU AI แล้วก็ Cococo ก็คาดว่าน่าจะยังเป็นกลุ่มที่ยังพอเล่นได้สำหรับในช่วงของวันสองวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็มาพบกับ พี่เก้งนะครับสำหรับภาพเทคนิคนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับจ๊อบนี่นัดมองยังไงอะมอง
สวัสดีครับ
scenario ไหนวะ
พี่ <laughs> นัทไม่ได้มองเป็น scenario นะครับพี่นัทมองว่าถ้าเกิดความชัดเจนยังไม่เกิดขึ้นนะครับก็ยังไม่ต้องรีบเร่งนะครับผมก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสที่ต้องรอดูนะว่าวันนี้เนี่ยตัวของพรรคร่วมที่เหลือนะครับมีการ
อืม อ๋อ โอเค
แนวโน้มเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดมีการถอนตัวนะครับก็เป็นไปได้ว่าความเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะหายไปนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่อาจจะยุบสภาก็ได้นะครับ
อืม ยุบสภาฮะ
ล้างไพ่ใหม่เลือกกันใหม่
หุ้นอาจจะขึ้นเลยป่ะนะยุบสภา <laughs> ไม่แน่นะเดี๋ยวจ๊อบขอเมาส์นิดนึงก่อน ในที่สุด Island Reversal ก็มันยังไม่สนิทนะผมถือว่าปิดสนิทไปแล้วละกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยคืออย่างที่ผมมองว่าคนในตลาดเนี่ยมองเป็นสองแบบก็คือ คนที่มอง reversal ว่ารูปนี้เป็น island island กฎของมันมันต้องห้ามปิดเพราะปิดปุ๊บ cancel เลยพอ cancel ปุ๊บต้องก่อ pattern ใหม่ ทรงของ island ที่จะขึ้นได้ดีๆตรงนี้ก็เลยจบแล้วถ้ารูปนี้ลงมาแล้วไม่ปิดแล้ววกกลับขึ้นไปนะโอ้โหจะสวยแต่ในอีกค่ายหนึ่งที่มองว่ายังไงทฤษฎี gap ต้องปิดถึงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก่อนไอ้ตรงปิด gap ตรงเนี้ยหรือที่ต่ำกว่าทีนี้จะมีคนเริ่ม bet ละนะครับแล้วก็ ลองใช้สัญญาณทางเทคนิคของ stochastic เข้าไปจับดูเนี่ยมันบ่งบอกว่าการลงต่อจากวันนี้มันจะเข้าสู่ oversold ที่มันพร้อมจะเกิดการดีดใน intraday ได้ตลอด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาสมมุติวันนี้เปิดโดดลงไปแรงๆเนี่ยผมยังไม่เห็นนะท่านอย่าเพิ่งทำอะไรนะคือจริงๆกลายเป็นกลับหน้าซื้อมากกว่าอีกหรือคนที่ short TFEX มาจริงถ้าเปิดโดดลงไปแรงๆนะเป็นผมปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ทีเนี้ยในรูปเนี่ยผมตีฟิโบนัชชีชุดต่อไปรอไว้ให้ละถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บมี1076 1066 1056มันจะทีละ10จุดเลย76 66 56นะครับแล้วก็ มีแนวโน้มซึ่งถ้าหลุด56เมื่อไหร่คราวนี้โอ้โหก็จะลงไปใหม่จะลงได้ทีละ50จุดเลยเหมือนกันลงไปตั้งหลักกันที่1,000ใหม่นะครับ วันนี้เนี่ย เส้น10วันยังทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่จริงๆอ่ะคนที่ยึดหลักง่ายๆตามที่ผมบอกเนี่ยอันเนี้ย ผม label ให้ท่านเห็นแล้วทำเป็นริบบิ้นให้ท่านดูนะว่าตราบใดที่ไล่ใต้เส้น10วันเนี่ยทางลงได้เปรียบเห็นไหมถ้าท่านทำตามระบบอย่างที่ผมบอกโอ้โหรอบนี้กินมาอ้วนๆเลยมันเรียกท่านหนีตั้งแต่พันเท่าไหร่ใกล้ๆหลุด 1,200 มามันก็บอกแล้วไม่เอาละทางลงเป็นต่อแล้วมันก็ลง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 มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เรียกให้ปิด position ของคนที่ short หรือคนที่ขายลงมาเลย นะครับ แนวรับวันนี้ผมให้ที่1086ก่อน นะครับแล้วก็ ถัดไปก็คือ1076นะแล้วก็6656ตามเนี้ย แนวต้านจะอยู่ที่1104ก่อนแล้วก็เดอะพิซซ่า11 12ทำหน้าที่เป็นแนวต้านละนะครับ ผมคาดว่าวันนี้จะ sideway down ลงมาก่อนแล้วกันนะมองในแง่ที่ไม่ได้ร้ายเกินไปเดี๋ยวคืนนี้ดาวโจนส์ปิดนะมันเป็นวันอะไรอะไรอะไร Juneteenth อะไรไม่รู้อะนะ แต่มันจะเกิดการดีดกลับใน intraday จากความ oversold ใครหาจังหวะดีๆเนี่ยตรงนี้น่าจะได้ gap นะครับ action ผมเลย selective buy นะครับ เลือกหุ้นที่ปิดเหนือเส้น 10 วันได้อยู่ก็คือ M แล้วก็เลือกหุ้นที่อยู่บน support ของ previous low ก็คือ ผมเรียกเอราวัณบอกท่านไปในวันก่อนแล้วว่าให้บล็อกตัวนี้ไว้นะเมื่อวานเห็นไหมตลาดตกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนมันก็มีหุ้นที่สวนนะไอเซนเทลที่ผมให้ท่านห่อกลับบ้านไปเมื่อวันก่อนกับอีโมโนมันก็ขึ้นได้นะท่านดูไว้แล้วกันนะแล้วก็คนที่ไม่รู้เนี่ยแมกกาเดนเนอร์เนี่ยผมบอกมาเป็นลูกค้า Trinity นะซึ่งผมไม่ได้ public ชื่อหุ้นออกไปบอกว่าเป็นหุ้นชาวสวน ซึ่ง ผมบอกเลยตัวนี้พื้นฐานเชียร์ทุกค่ายเลยแต่ผมไม่เอาผมบอกกราฟไม่ดีแต่เมื่อวานผมมาเชียร์เป็นครั้งแรกเลยไปดูได้เลยแล้วก็คือคาราบาวกุ๊กกุ๊กเนี่ยนะมันขึ้นเลยเห็นไหมคือในจุดที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญผมก็จะเตือนและบอกไว้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากย้อนมาเตือนก็คือ พอดีผม call สถาบันเนี่ยผมก็เลยเอาข้อมูลพวกนี้มาแชร์ท่านด้วยนะครับก็คือที่ผมเตือนว่าให้ระวัง cycle ของ food หรือ CPF ในวันที่ 19บวกลบ1วันก็คือเมื่อวานท่านดูนะ CPF ก็ลงมาแรงเลยผมก็ไม่รู้สาเหตุหรอกไอ้นี่คือ นี่คือ magic ของ timing อ่ะนะคือใครรู้วัฏจักรเวลานี่มันจะได้เปรียบตรงนี้ทีเนี้ยวัฏจักรเวลาอีกอันหนึ่งที่ผมเตือนท่านไว้ตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วนะตั้งแต่ศุกร์13นะก็คือ sector energy นะมันจะเจอ cycle resistance วันที่20บวกลบ ว่ามันอาจจะโดนวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้หรือวันจันทร์ท่านก็ระวังตรงนี้ไว้ก่อน นะแต่ผมยังงงๆว่าenergy คือนี่คือ energy บ้านเราแต่ผมดูราคาน้ำมันโลกเนี่ยทรงแบบนี้มันขึ้นมายืนแล้วพักนี้มันเหมือนมันจะยิงนะ แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยท่านต้องดูอย่าไปเชื่อสิ่งที่มันพูด ต้องเชื่อสิ่งที่มันทำมันบอกไม่มีอะไรคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันพาคนอเมริกาอพยพออกเลยแต่ว่ามันจะซัดหรือเปล่าเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมใจไว้แล้วถ้าเกิดมันซัดกันเมื่อไหร่เนี่ยราคาน้ำมันมันก็พุ่งขึ้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อีกตัวที่ผมเลือกไว้คือเอราวัณนะ block trade บังเอิญมาเลือกวันนี้ช้านิดนึงนะครับพอดีผมเลยต้องไปเลือกบล็อกใหม่พอดีเลือกซ้ำกับน้องมานะครับมาเมื่อวานผมให้ฮาน่าไปแล้วนะแล้วก็มาเลือก KCE วันนี้น้องเลือก KCE มาผมเลยต้องเปลี่ยนมาเลือก BCH แล้วกันลอง 13.8 ถึง 13.5 stop loss 13.4 ต้าน 14.2 ถึง 14.5 KCE ลองที่ราคาไม่สูงกว่า 17.2 นะครับยอดการส่งออกดีนะ DR โอ้โหวันนี้ผมหายากมากจริงๆนะเพราะมันโอ้โหอยู่ในจุดซึ่งนะแต่ละตัวก็เลือกไปแล้วไอ้ Nintendo ที่ผมบอกท่านว่าผมชอบมากเนี่ยนะคือ Nintendo เนี่ยเพราะว่าถ้าใครไปแกะกราฟมันดูนี่มันเหมือนจะเป็นคลื่น3ใหญ่เลยนะแล้วมันก็ยิงขึ้นมาแล้วนะท่านจะเห็นเลยพอผมเชียร์มาตลอดทางเลยเพราะว่า มันเป็นหุ้นซึ่งดูทรงดีแต่ผมไม่ได้เคยเล่นเกมมันนะไม่มีนะไม่มีตังค์ซื้อนะว่า Nintendo เนี่ยวันนี้มันยังมันขึ้นอีกนะแล้วมันก็ไปพา NetEase ขึ้นแต่ NetEase ความแข็งแรงมันจะสู้มันไม่ได้วันนี้ผมเลยเลือกเอา เมื่อวานให้แอตเต้80วันนี้เอา L'Oreal แล้วกัน80 138 135 stop loss 134แนวต้าน144 147อีกตัวหนึ่งบาบามันเป็นหุ้นเด่นใน monthly ผมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ไปแล้วก็มันอยู่ที่เส้น200วันตัวนี้มันเหมือนได้ปันผลไปด้วยนะครับ462เนี่ยแนวรับ 4.6 4.5 stop loss 448แนวต้าน 4.7 ถึง 4.8 มาดูหุ้นเด่นที่ผมเลือกไว้2ตัวแล้วกันนะลองเลือกเอราวัณดูแล้วกันมันเล่นง่ายๆอ่ะ ต่ำกว่า low เดิมก็ cut 185ต้านย่อย195ต้านใหญ่199นะครับตัวที่2ก็คือ MK สุกี้เนี่ยถ้าลองดูนะไอ้หุ้นแบบเนี้ยมันดูดีมาหลายตัวนะหรือมันอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราซัดกับกัมพูชาคนเตือนให้ระวังเมเจอร์คือเตือนให้ระวังมันขึ้นเอาอย่างเดียวเลยนะผมก็งงแต่ว่ากราฟมันบอกว่ามันจะขึ้นนะ แต่ในความรู้สึกซึ่งคนออกมาเขียนโดยเชิงพื้นฐานหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาบอกว่าให้ระวัง ผมก็ดูเลยทำไมมันกราฟมันพูดตรงข้ามกันคืออะไร ที่พูดแล้วมันย้อนแย้งกับกราฟเนี่ยผมพูดจริงคือท่านจะวางน้ำหนักเนี่ยท่าน เผื่อน้ำหนักทางกราฟไว้ด้วยคือผมไม่ได้บอกว่าผม anti พื้นฐานแต่เพียงแต่ว่า คือท่านต้องดูก่อนคือถ้ากราฟมันพูดคนละอย่างท่านต้องเริ่มระวังตัวละแต่ถ้ากราฟมันกับ fundamental มันพูดภาษาเดียวกันมันจะจบมันจะง่าย M ที่ 14.8 ผมวาง stop loss 14.1 ต้านย่อย 15.2 ต้านใหญ่ 15.6 TFEX เนี่ยเดี๋ยวดูที่มันเปิดตลาดยังเดี๋ยวนะเดี๋ยวท็อปเราดูไปด้วยได้ไหม ดูตอน
ต้องเปิด Aspen เพิ่มเติมเดี๋ยวพี่แก้วลองพูดก่อนเดี๋ยวผมลองดูในนี้ให้
เนี่ยผมตีกรอบแนวรับไว้ให้แล้วมันมี gap อยู่ที่689เนี่ยตรงเนี้ยคือที่ gap หรือที่ต่ำกว่าเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะไม่ว่าจะหุ้นหรือ TFEX จะมีคนที่รอว่าทฤษฎี gap ปิดแล้วเนี่ยเขาอยากจะซื้อกันนั้นตรงเนี้ยมันจะมี buying เข้ามานะจะมีแรงซื้อเข้ามาสู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนถ้ามันโดดลงมาแรงๆเนี่ยผมไม่อยาก
เปิดมาแล้วอยู่ที่704 ลงมา
ขอดูซีรีส์ยูนิดนึงได้ไหมจง
ซีรีส์อยู่อ่ะ
ใช่ใช่
ซีรีส์อยู่
ซีรีส์ยูอยู่ตรงไหน โดดลงเยอะๆไหม
ก็ลงมา <coughs> ต่ำ700ครับ
ผมให้แนวรับไว้695ถึง689ในซีรีส์ U ตรงเนี้ยเป็นกรอบที่น่า bet ในคนที่อยากจะลุ้นเด้งและใช้688คือปิดต่ำกว่า688เป็นจุด stop loss แล้วกันนะผมวางคือผมคำนวณแล้วผมพยายามกะว่า trading range วันนี้อยู่ตรงไหนแต่หลังจากถ้ามันหลุดพออยู่689นี้นะถ้าไปดูแนวรับต่อไปจะมี677 662 653นะครับนี่คือซีรีส์ U นะผมบอกแล้วว่าให้ข้ามมาเล่นซีรีส์ U ในคนที่จะเล่นไกลแต่คนที่กะว่าเล่นแบบหาเช้ากินค่ำท่านเล่น M ไปเลยเพราะเดี๋ยวท่านก็ปิดแล้วปิดจบแล้วนะครับ695ถึง689เป็นแนวรับของซีรีส์ U สำหรับ bet หน้า long ในคนที่จะเล่นสวนนะครับเพราะว่า indicator มันต่ำแล้วแต่ว่าถ้าท่านเอาชัวร์ย่อยไปดูใน time frame นาทีเพื่อดูว่าใน time frame minute ว่ามันเกิด bullish divergence หรือเปล่าในทางกลับกันถ้ามันชิงดีดขึ้นมา711 717เป็นแนว short แล้วปิดถ้าปิดเหนือ718ท่านคงเห็นนะครับ TFEX เนี่ยตั้งแต่มันปิดใต้เส้นดำเนี่ยเราเล่นทาง short มาตลอดเลยตอนนั้น770กว่า770แหละจนวันนี้ถ้าใครทำตามสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยท่านก็ได้ไปเกือบ เท่าไหร่80จุดแล้วนะคือระบบไม่ได้เรียกท่านปิดเลยไหมขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวเพราะมันปิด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 แล้วมันไหลลงมาอย่างเดียวตลอดมัน TFEX ก็คงภาพตามนี้อย่างที่ผมว่านะแล้วก็ยังไงก็ตามพอมันดีดขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่ะท่านค่อยหาจังหวะ short เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับกับ การปรับพอร์ตของ FTSE ในวันพรุ่งนี้นะวันนี้เขามีใครจะถามคำถามเราไหม
ครับน่าจะ ไม่มีครับผม
วันนี้ไม่มี
<laughs> ก็นะ ใช่ครับผมวันนี้ไม่มีนะครับผมได้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับที่ส่งกันเข้ามานะครับก็
ใช่ไหม
รอลุ้นนะครับวันนี้ SET Index จะลงไปกี่จุดนะครับก็ยังคงมุมมองเดิมนะครับสำหรับพี่นัทก็ wait and see ไปก่อนนะครับความเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยน่าจะยังหดหายอยู่นะครับวันนี้ผมกับพี่เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ